เอาครับมาครับเพื่อนทีมงานสายช่างทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะนำงานโครงสร้างกันสาดนะครับ โครงหลังคาเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ เอามาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับเผื่อใครจะนำไปเป็นไอเดียหรือเอาไปทำบ้านตัวเองนะครับ งานชุดนี้ครับเจ้าของโครงการเป็นคนออกแบบนะครับ เราสายช่างก็เป็นผู้ถ่ายทอดแบบออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ ใช้เหล็กกล่องทำจันทันครับเหล็กกล่อง 2x4 นะครับเป็นเหล็กกัมมันไนทั้งหมดนะครับ8 นิ้วครึ่งครับวางคู่ระยะห่างรวม25 เซนนะครับ เสาเป็นเสา 4x4 นะครับเสาเหลี่ยม ครับอันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเสานะครับเพื่อน นี่ครับงานตกแต่งนี้เป็นของเจ้าของโครงการทั้งหมดนะครับเขียนเองร่างเองคิดเองนะครับ ช่างก็ทำตามสเปคตามแบบที่เขา เอามาให้ทำนะครับ ครับเป็นงานสไตล์โมเดิร์นครับของงาน เป็นมีกลิ่นอายญี่ปุ่นนะครับ เป็นโมเดิร์นก็ได้ครับเป็นมินิมอลก็ได้นะครับ นี่ครับ เป็นตึก ประมาณ4คูหานะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์น ทางโครงการนะครับชุดนี้ การใส่จันทันก็คือชนไปที่อาเสนะครับไม่ได้ turn นะครับ แต่ก็อยู่ประมาณนี้ครับอันนี้หลัง ที่3นะครับหลังที่3ที่ทีมงานเรากำลังทำอยู่นะครับ ด้านหน้าที่ประกบ turn นี้ก็จะติด C channel นะครับ นี่ครับ C channel เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ถ้ามองเผินๆก็คล้ายๆเหล็กพวก H beam I beam นี่นะครับ แต่จริงๆเป็นลูกเล่นครับเป็นงาน ให้เข้ากับโมเดิร์นนะครับ ครับทั้ง4โครงการเนี่ยก็ทั้งล็อกนี่ก็เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันหมด ตรงกลางนี้ไม่มีรางน้ำนะครับเป็นลูกเล่น เป็นงานลูกเล่นให้น้ำ ลงมาถามว่าใส่รางน้ำได้ไหมได้ครับก็ออกแบบการพับต่างหากนะครับ นี่ครับคือเหล็ก กัมมันไนทั้งหมดนะครับ ใช้เหล็กอยู่2 คูณ 4กับไปนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็เหล็ก2 คูณ 5นะครับ ที่วางเทินข้างบน แล้วเราก็ประกอบเสานะครับงานนี้ก็จะมีลูกเล่นบางใบข้างประตูนะครับเป็นไม้เคยคอนบูดนะครับ ข้างบนติด C Channel เสานี่ก็ เป็นประกบตั้งคู่นะครับ4 คูณ 4เป็นเสาเหลี่ยมแล้วก็ซอยด้วยนิ้วคูณนิ้วนะครับ3เส้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ทางโครงการน่าจะเล่นเป็นสีดำด้านนะครับ ก็คงเป็นสีดำด้านนะครับแต่นี้เป็นสีดำรองพื้นก่อน ทำไมเพื่อนได้ดูครับเผื่อใครไปทำบ้านก็คือหาไอเดียนะครับ เอามาให้ชมกัน ส่วนรายละเอียดของหลังคานี้ไม่ยากนะครับเพื่อนก็คือเราถ่ายระดับ สูงข้างหลังเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่แล้วก็ทำตรงไปเลยครับก็ถ้ามองจากข้างบนก็ทำเป็นสี่เหลี่ยม พื้นผ้ายาวๆนะครับแล้วก็ยึดติดกับตึกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะอัปเดตให้ดูตอนทำสีเสร็จแล้วยิงแผ่นเสร็จนะครับ